งู งูมันทั้งน่ากลัวน่าเกลียดตัวยาวเลื้อยได้ฉกเจ็บติดพิษจบ โอเคผมล้อเล่น ก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ งู เป็นประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับงูที่ผมได้เจอมาตลอดทั้งชีวิต แต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับงูแล้ว มันก็มีอยู่หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ แต่ถ้าเราจะพูดถึงอะไรที่มันโดดเด่น และน่านำมาพูดถึง ก็คงต้องพูดถึงลักษณะของงูที่ผมเจอมา ซึ่งหลักๆ มันก็มีอยู่ 3 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ งูยักษ์ คือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นงูยักษ์ที่สั่งจากทางดาร์กเว็บหรืออะไรแบบนั้น แต่เป็นงูยักษ์ที่ตัวใหญ่ ครับใช่ครับ คืองูตัวนี้มันเป็นงูที่ผมเจอในสมัยเด็ก น่าจะเด็กมาก คือตอนนั้นบ้านผมมันก็ไม่ได้ตั้งอยู่ที่รกร้าง หรือกลางป่ากลางเขา แต่ว่าตั้งอยู่ในชุมชนที่ พอหันไปดูที่หลังบ้านก็จะเจอแต่ทุ่งนา และพวกสัตว์นานาชนิด มันก็มักจะบุกมาอาศัยอยู่บ้านผมตามอำเภอใจ อย่างเช่นหนูนา และก็งู ซึ่งส่วนมากมันก็มักจะมีแต่หนูนา แต่ผมหวังว่ามันคงจะไม่มีหมีตัวใหญ่ ที่ลงมาจากเขาทะลุทุ่งนา และมาหาผมถึงที่บ้านหรอกนะครับ ซึ่งในช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาว ผมก็ไม่ค่อยเจอกับสัตว์พวกนี้ เพราะส่วนมากมันมักจะไปกองอยู่หน้าฝน พอหน้าฝนมาถึง ทั้งปูทั้งปลา มันมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มถนนไปหมด แบบ ปลัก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 พอมองออกไปนอกบ้าน ก็จะเจอแต่ปลามาดิ้นบลักบลักบลักอยู่เต็มไปหมด และชาวบ้านเขาก็จะออกไปจับปลาที่ลอยมากับสายน้ำในช่วงหน้าฝน แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมอยากจะออกไปจับปลาด้วย แต่ตอนนั้นผมได้ไปเจอกับงูตัวหนึ่งที่ลอยมาตามน้ำแบบ
โอ้ จับปลากันอยู่เหรอครับ ดูท่าทางน่าอร่อยนะ ขอผมจับด้วยคนสิ
คือคนที่จับปลาอยู่แถวนั้น เขาก็ก้มหน้าก้มตาจับปลากันอย่างเดียว โดยที่ไม่มีใครสนเลยว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่บลักบลักบลักลอยมากับน้ำด้วย และในขณะที่งูตัวนั้นมันเลื้อยเข้าไปในบ้านคน ผมก็ได้แต่ยืนนิ่ง และก็ดูมันจากไป และก็แน่นอนครับ ผมไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงหน้าฝนอีกเลย และไอ้งูยักษ์ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ย มันก็น่าจะเป็นงูที่มากับน้ำในช่วงหน้าฝนด้วยเหมือนกัน
จริงเหรอ
พอในวันต่อมาหลังฝนหยุด ผมก็เจอมันอยู่ใต้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันจะคล้ายๆกับทางลาดขึ้นฟุตบาท แต่ที่บ้านผมมันจะมีลักษณะเป็นไม้ เหมือนบันไดสองขั้น และด้านล่างมันจะมีช่องเล็กๆ ที่ให้มุดเข้าไปได้ คือในตอนที่ผมเจอมัน ตอนนั้นผมอยู่บ้านคนเดียว และในขณะที่ผมกำลังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน จู่ๆหางตาผมก็เหลือบมองไปเห็นอะไรที่
เอาละ ถ้าไม่อยากจะมีเรื่องนะไอ้หนู ก็ไสหัวไปซะ
และคือมันแบบตัวใหญ่มากอะใหญ่มากเลยเว้ยแก
ใช่ คือใหญ่มากอะ และยักษ์มากด้วยอะ
ผมจำได้ว่าไอ้งูตัวนี้มันน่าจะเป็นงูเห่า เพราะมันเห่าไม่หยุดเลย
ถ้าจะมองขนาดนี้นะ ก็เข้ามาเหอะครับ อยากกินลาบเด็กแซ่บๆอยู่พอดี
และพอมันทำสายตาบวกกับท่าทางที่เหมือนร่างกายอยากจะปะทะ ผมก็ไม่รอช้า ที่จะไปยืมมือของคุณลุงข้างบ้าน ให้มาช่วยจัดการมัน
คุณลุงฮะ มีงูตัวเบ้อเร่ออยู่ที่บ้านผมฮะ
โอ้ งูเหรอ งูอะไรเหรอลูก
งูเห่าฮะ
งูเห่าเหรอ แล้วมันตัวใหญ่ไหมอะ
มันก็ใหญ่อยู่นะฮะ
หลังจากนั้นคุณลุงเขาก็เอาอุปกรณ์ที่เรียกว่า ไม้สอยมะม่วง เอาไปสอยงูตัวนั้น แล้วก็ลากมันออกมาจากบ้านผม
ก็ต้องบอกเลยนะ ว่าผมนะจำหน้าพวกคุณไว้หมดแล้ว เดี๋ยวชาติหน้าเจอกันแน่ เดี๋ยวไปตามถึงหน้าบ้านเลย ไอ้ลุงคนนี้กับลาบเด็กแซ่บๆเนี่ย
พอฆ่างูเสร็จ แม่ผมก็กลับมาถึงที่บ้านพอดี แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พอนึกย้อนกลับไปผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตอนนั้นผมน่าจะยังเด็กมาก เลยเห็นว่างูตัวนั้นมันตัวใหญ่ เพราะงั้นผมถึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันตัวใหญ่จริงไหม แต่แม่ผมบอกว่ามันใหญ่มาก งู speedrun มีวันหนึ่งที่ผมออกไปเล่นที่บ้านยาย และดูเหมือนว่าตอนนั้นยายผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ และผมก็เล่นอยู่ด้านนอก และจู่ๆยายผมก็ตะโกนลั่นขึ้นมาว่า
Snake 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 snake
เสียงอะไรวะ พอผมได้ยินยายร้องแบบนั้น แทนที่ผมจะไปดู แต่ไม่ครับ ผมเล่นอยู่ที่เดิม และในขณะที่ผมกำลังเล่นอยู่ ยายของผมก็
ยายแก เอาไปทำลาบแซ่บๆ ไอสัตว์นรกชาติหมาฮะใครส่งมาฮะ
และจากนั้นผมก็เห็นยายวิ่งออกมาจากห้องน้ำและตอนนั้นคือผมเห็นเลยว่างูตัวนั้น มันพยายามที่จะไล่ฉกยายผม คือพอยายผมวิ่งไปอีกทางนึง มันก็เลื้อยตามไปไล่ฉก และคือมันแบบเร็วมากอะ
ช่วยด้วย
อย่าทำร้ายคุณยายนะเจ้าปีศาจร้าย พอยายผมคว้าของในบ้านมาได้ ก็เอามาไล่ฟาดมัน แล้วจากนั้นมันก็หนีไป คือผมจำได้ว่างูตัวนี้มันไม่มีพิษ และก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันตัวใหญ่มากไหม แต่ที่ผมรู้คือ มันไล่ฉก งูพีซ
จะใส่ S ทำไมวะเนี่ย
งูตัวนี้ที่ผมเจอ มันเป็นงูที่มาพร้อมกับความมืดในช่วงหน้าฝน และในตอนที่ผมเจอมัน ตอนนั้นเป็นตอนที่ฝนตกหนัก แล้วไฟบ้านผมมันก็ดับทำให้บรรยากาศในห้องอบอ้าวแบบสุดๆ พัดลมก็เปิดไม่ได้ทำให้ผมกับแม่ต้องออกมานอนข้างนอก ที่ว่าข้างนอกเนี่ยไม่ใช่นอกบ้านนะครับ แต่เป็นห้องนั่งเล่นที่อยู่ในบ้าน ตอนนั้นผมกับแม่ก็หาฟูกที่นอนมาปู พอทุกอย่างเข้าที่ พวกเราก็เข้านอน และในระหว่างที่ผมกำลังเข้าสู่ภวังค์แห่งความฝัน ผมก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่ขา มันไม่เหมือนกับว่ามีอะไรมาไต่ขาหรือว่ามาเกาะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ยาวๆ เหมือนอะไรสักอย่าง
สวัสดี
และความคิดแรกที่เข้ามาในหัวผม หลังจากที่ผมสะดุ้งตื่นเลยคือ
งูแน่
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำให้ผมคิดแบบนั้น ผมเลยรีบลุกขึ้น แล้วก็ไปหยิบไฟฉาย ผมไม่รู้แน่ชัดว่ามันเป็นตัวอะไร และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ไหน แต่ว่าผมจะตามหามัน
จากนั้นก็จะปลุกแม่ขึ้นมาจัดการมัน
พอผมหามันไปได้สักพัก ผมกลับไม่เจออะไรเลย เลยแน่ใจได้เลยว่า
คิดไปเอง
จากนั้นผมก็กลับมานอนต่อ พอเช้ามาผมก็เล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง แต่แม่ผมก็บอกว่าผมคิดไปเองเหมือนกัน แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือมันสมจริงมาก จนผมไม่เชื่อว่ามันเป็นความฝัน และหลายวันต่อมาเราก็เริ่มได้กลิ่นเหม็น เหม็นเหมือนกับมีอะไรสักอย่างตายในบ้าน ผมกับแม่ก็ตามหาต้นตอของกลิ่น จนในที่สุดก็ไปเจอเข้ากับซากงูตายใต้ฟูกนอน เป็นงูเห่า และจากนั้นสมองผมมันก็เริ่มทำการประมวลผล และก็ปะติดปะต่อเรื่องเล่าหลาย ๆ เรื่องเข้าด้วยกัน และได้ผลสรุปออกมาว่า
ตัวนี้แน่
และผมก็สบตากับแม่ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้แหละ ครับ แต่มันก็ไม่แน่ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ใครจะไปรู้ คือเพราะว่าตอนที่ปูฟูกนอน ผมก็ไม่เห็นตัวอะไรมันมานอนรออยู่แล้วหรอกนะครับ เพราะงั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปอยู่ใต้ฟูกนอนได้ยังไง แต่ที่ผมรู้คือ มันตายแล้ว